สวัสดีครับพี่น้องแฟนหมอลำสุผู้สุคนสวัสดีทุกท่าน สวัสดี เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินสวัสดี เอฟ ซี อีหลาน้อยน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินโอ้ยโดนโดนเติบแล้วเนาะพี่น้องข่อยบ่ได้เฮ็ดมาเห็นหน้าเพแวอยู่หน้าจอโทรศัพท์ <laughs> ในช่องเจ้าของในช่อง YouTube เจ้าของอะนะก็คือสิยังยังคือสิจำกันได้อยู่เนาะเพราะว่าข่อยเว้าบ่คือหมู่ <laughs> ข่อยก็เว้าไปทั่วทิศทั่วแดนคือเก่านะหัวก็สิละด้านแหน่จังซี่ล่ะก็บ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องผู้ใดเป็น เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินเป็น เอฟ ซี น้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินเมื่อคืนนี้หมอลำเพชรลำเพลินเพิ่นมีงานการแสดงอยู่อุดรธานีอุดรธานีบ้านสามพร้าวตลาดนัดโคกระบือสิพาพี่น้องไปเบิ่งช่วงน้องหมิวออกมาสตอรี่เพลงมื้อนั้นสิมีบ่โอ้ขอได้ฟังได้เบิ่งเนาะเสียงน้องหมิวนี่สิแปลกแหวกแนวสิดีกว่าคิดว่ามันมันแปลกๆไหมดีกว่าตอนน้องหมิวเสียงปกตินะเพราะว่าเพิ่นเป็นไข้ลูกสาวหลาข่อยเป็นไข้ยังบ่เซาเลยพี่น้อง <laughs> เสียงแตกเสียงแตกสาว <laughs> สาววัยสิบหกปีก็เสียงกำลังแตกสาวนะ <laughs> มันแปลกแหวกแนวมาเลยนะโดยเฉพาะอ่าเพลงมื้อนั้นสิสิมีบ่แล้วก็เพลงตั๋วแฟนมาจั่งใดคือแปลกแปลกแหวกแนวจากต้นฉบับเลยชุดก็น่ารักขนาดเพลงอันตั๋วแฟนมาจั่งใดบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเลยคลิปน้องหมิวณัฐพรเพชรลำเพลินออกมาร้องเพลงมื้อนั้นสิมีบ่แล้วก็ร้องเพลงหลงเสียงนางกับพระเอกบอมนรากรแล้วก็ตั๋วแฟนมาจั่งใดชุดนี้แฮ่งน่ารักขนาดเลยเสียงก็คือมันแปลกแหวกแนวต้นฉบับไปเลยนะม่วนกุ๊บ <laughs> ม่วนแฮงม่วนอีหลีอีหลอกระดอกกระเดี่ยไปพี่น้องไปเบิ่งกันเลยม่วนอีหลี
สรรสร้างอีกหนึ่งศิลปินผู้เดินตามฝันจากเมืองสกลนคร ในนามของน้องหมิวณัฐพรกับซิงเกิลแรก มื้อนั่นสิมีบอ
เคยมีความฝัน อยากออกรายการไม่ทองคำ ทุกความจำ ความทุกข์ยากต้องจากบ้านมา เคยบ่มีหอดเงินซื้อกิน ดิ้นรนต่อสู้ปัญหา หยาดเหงื่อปนเปื้อนน้ำตา แอบมาร้องไห้คนเดียว จะแกร่งแค่ไหน แต่หัวใจข้างในอ่อนล้า อยากตอบแทนบุญคุณเลี้ยงมา ต่อสู้ชะตาเส้นทางแสนเปลี่ยว แลกเงินด้วยเสียง เลี้ยงส่งตัวเงเล่าเรียนคนเดียวดังลมพัดใจแห้งเหี่ยวย้อนทางเที่ยวเส้นเดิมยังจำมาเป็นหมอลำประจำวงหมอลำเพลินเอาเสียงแลกเงินนานฟอนเซินแต่ใจสู้ช้ำอยากเด่นบนเวทีอยากมีมาลัยใส่ชุดงามๆอยากเป็นนางเอกหมอลำได้แต่เฝ้าถามเมื่อนั้นสิมีบอกบนเส้นทางฝันก็ยังยืนยันว่าสู้ไม่ถอยแม้เส้นทางฝันยังเลื่อนลอยสิก้าวค่อยๆสร้างฝันไปต่อคงอีกบ่โดนหากฝ่ารู้ตอนสิอดทนรอเมื่อนั้นสิมีบ่นอมาลัยล้นคอนางเอกหมอลำมาเป็นหมอลำประจำวงหมอลำเพลินเอาเสียงแลกเงินหน้าหันฟอนเซินแต่ใจสู้ช้ำอยากเด่นบนเวทีอยากมีมาลัยใส่ชุดงามงามอยากเป็นนางเอกหมอลำได้แต่เฝ้าถามเมื่อนั้นสิมีบอกหมดเส้นทางฝันก็ยังยืนยันว่าสู้ไม่ถอยแม้เส้นทางฝันยังเลื่อนลอยสิก้าวค่อยๆสร้างฝันไปต่อคงอีกบ่โดนหากฝ่ารู้ตอนสิอดทนรอเมื่อนั้นสิมีบ่นอมาลัยล้นคอนางเอกหมอลำเมื่อนั้นสิมีแน่บ่มาลัยล้นคอ นางเอกหมอลำขอบคุณค่ะ ลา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 
ลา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  แววสำเนียงเดียงหูก็รู้ว่านา ช่างสุขจังลูกจ้างคนทางอะไร แอบมองรักน้องสาวบนเขาใหญ่ที่สุขใจเมื่อได้ยินเสียงนา
ลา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 
ลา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  เฝ้าเมื่อมองนวลน้องบนเขาจันทร์ จิตผูกพันทุกวันไม่เว้นว่างเธอเป็นใครอยู่ไหนนะเอวบาง อย่าปิดบังอำพรางเลยเนื้อเย็น ลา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  เจ้าคนดีรอพี่ดังพี่อำอย่าใจดำมัวทำเป็นล้อเล่น เสียงสะท้อนกระโดนจากเขาเด่น พี่อยากเห็นหรือเป็นนางไม้ป่า ลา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  ลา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  โอ้ชมยงพี่ลงแค่เสียงเธอ พี่ประเพอถึงเธอเจียนมา เหตุไฉนถึงไม่เวทนา พี่คอยหาอนงลงเสียงนา ขอบคุณพี่น้องทางฝั่งซ้ายนะครับ เอฟ ซี สปปลาวนะครับขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับ ลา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  โอ้ชมยงพี่หลงแค่เสียงเธอ พี่พร่ำเพ้อถึงเธอเจียนมา เหตุไฉนถึงไม่เวทนา พี่คอยหานงลงเสียงนา ลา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  ลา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  ขอบคุณครับ
ในช่วงแรกกันแล้วกันจ้า ข้างนอกบ่ทันซื้อบัตรเปล่าซื้อเขามาเด้อความสนุกความสนานรออยู่นะคะ อายมานั่งเฝ้าจนใจเงาเงาแอบหัก คบไปคักคัก น้องจึงรู้จักความจริง ลอยมาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแนบแอบอิงเอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากหลอกลอกกัน ซื้อของมาให้ข้อความหวานหวานส่งหา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มาแบ่งปัน อ้ายมีแฟนแล้วยังหาเรื่องแซวมาแอวใจ กัน มาอยู่กับน้องนานนานบ่สงสารแฟนอ้ายหรือไง ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุกวันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทางบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอายังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อหยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอบอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลออายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วงขอบคุณรางวัลน้ำใจจากพี่ชายกันแล้วกันค่ะ ส่งต่อผลงานเพลงช้าๆซึ้งๆนะคะส่งต่อความสุขความสนานเพลงเลี้ยวเพลงตรวจเพลงเตยได้เตยอย่างแน่นอนนะคะ ตัวแฟนว่าจังได้ จึงลอยมาได้ทุก วันในยามเรานั่งข้างกันอายบอกคนทั้งบ้านจังได้ เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอายังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอายก็ยานน้องอายแน่เด้อ หยุดนอกใจเธอ หยิกใจอย่าเผลอไปต่อ กับน้องให้พอ บอกใจว่าแค่เคยเจอ บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเพลอ อายฟ้าวกลับบ้านซาเด้อ เดี๋ยวคนทั้งบ้าน เป็นห่วง